ประเพณีสืบมาเมษามีงานเริงรื่นเทศกาลสงกรานต์เบิกบานสนุกคลึกครื้นประเพณีดียั่งยืนทุกคนชื่นอุราเดือนเมษาขึ้นปีใหม่ไทยถือเป็นวันครอบครัวดำหัวรดน้ำผู้ใหญ่ วันผู้สูงอายุ สาธุรับพรท่านไว้เข้าวัดวาพาสุขใจปลูกฟังให้ใจงามนิยมธรรมน้อมนำกมล สาดน้ำใส่กันดีนะรวมส่งน้ำพระเพื่อปะกุศล ตั้งอวยชัยให้บุญบันดล ให้ร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนเกิดมรรคผลหรือดีเบิกบานได้เล่นสงกรานต์พากันหันษา เล่นสงกรานต์
ครับก็ถือว่าเป็นการ ต้อนรับท่านประธานในพิธี ครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ครับขออนุญาตนะฮะ ต้อนรับครับท่านดรพันลบสิงหเสนีท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนครปฐม พร้อมคณะนะที่เดินทางมาเป็นประธาน
ในพิธีในวันนี้นะคะและก็ขอต้อนรับนะคะศิลปินแห่งชาติทั้งแปดท่านนะคะที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีรดน้ำขอพรในวันนี้ค่ะถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ
ครับ ครับขอต้อนรับครับท่านนายอำเภอนครชัยศรีท่านวัชรินทร์รัตนวรกิจนะ และท่านผู้ท่านด้วยความรักความเคารพยิ่ง
ค่ะ ศิลปินแห่งชาติที่เราได้รับเกียรติในวันนี้นะคะจะมีทั้งหมดแปดท่านนะคะก็คือท่านคุณครูชลธีธารทองนะคะ ท่านอาจารย์จตุพรรัตนวราหะ ท่านอาจารย์รัจนาพวงประยงนะคะ คุณเศรษฐาศิระฉายาค่ะ
คุณทองร่วงนะครับ เอโอนะฮะ แล้วก็ท่านพันโทวิชิต โพไทย แล้วก็ท่านอาจารย์ชมัยพรบางคมบางนะฮะ ท่านศาสตราจารย์วิชัย สิทธิรักษ์นะครับ
ค่ะก็ขอเรียนให้ทราบนิดนึงนะคะว่าพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยนะคะซึ่งเป็นสถาบันทางศิลปะนะคะจัดแสดงผลงานประติมากรรมหุ่นขี้ผึ้งไฟเบอร์กลาสนะคะซึ่งถือว่าเป็นประติมากรรมแบบใหม่นะคะที่ไม่ได้ทำด้วยหุ่นขี้ผึ้งนะคะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีอากาศร้อนไม่เหมาะสำหรับการใช้ขี้ผึ้งในการทำหุ่นมีความสวยงามเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในช่วงนี้ให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านศิลปินแห่งชาติทั้งแปดท่านได้พักผ่อนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็จะขออนุญาตเข้าสู่ช่วงพิธีการต่อไปนะคะ กิจกรรมในเทศกาลสงกรานต์สืบสานประเพณีไทยของพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งนะคะเราจะมีการสืบสานการสาธิตงานศิลปะหัตถกรรมของไทยไว้นะคะมีการเชิญหน่วยงานซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นรองประธานกรรมการพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยนะคะได้กล่าวรายงาน ความเป็นมาของ เทศกาลสงกรานต์สืบสานประเพณีไทยในวันนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียน ดร.พัลลภ สิงหเสนี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ประธานพิธี คุณสุธี ศรีเบญโชติ ประธานกรรมการพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย ศิลปินแห่งชาติ สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย และหน่วยงานร่วมจัดงาน เทศกาลสงกรานต์สืบสานประเพณีไทย ขอขอบพระคุณ ดร.พัลลภ สิงหเสนี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลสงกรานต์สืบสานประเพณีไทยในวันนี้ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย เป็นสถาบันส่งเสริมศิลปะที่สร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมระดับโลก นำทีมสร้างสรรค์โดยอาจารย์ดวงแก้วทิพยากรศรีซึ่งมีวัตถุประสงค์อันที่จะอนุรักษ์ส่งเสริมและเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีไทย และได้จัดกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีไทยอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด ปี ด้วยความตระหนักถึงคุณ ค่าและความสำคัญของการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีไทย จึงได้รวบรวมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสมุทรสงคราม ชมรมการท่องเที่ยวนครปฐม สภาวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม หน่วยงานภาครัฐและเอกชน และชุมชนเข้มแข็งในจังหวัดนครปฐม จัดงานเทศกาลสงกรานต์สืบสานประเพณีไทย ขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวม ห้า วัน โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือ หนึ่ง เพื่อรณรงค์และส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นคุณค่าและความสำคัญ และเข้าใจถึงประเพณีไทยที่ถูกต้อง และรวบรวมใจอนุรักษ์และสืบสานประเพณีสงกรานต์ สอง เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของชุมชน อันเกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนไทย ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การสาธิตศิลปะวัฒนธรรมประเพณีไทย อาหาร ขนมไทย การประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากภูมิปัญญาท้องถิ่น การบรรเลงดนตรีไทย การแสดงพื้นบ้านอีสานโปงลาง ดนตรีลูกทุ่ง ดนตรีลูกกรุงเริงสงกรานต์ การสรงน้ำพระพุทธรูป การรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ และศิลปินแห่งชาติสาขาต่างๆ การแข่งขันเรือพายสองฝีพาย และเรือพายหัวใบท้ายบอร์ด ซึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นการอนุรักษ์ส่งเสริมวัฒนธรรมดั้งเดิม และร่วมสนับสนุนของชมรม อันจะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญประธานพิธีกล่าวเปิดเทศกาลสงกรานต์สืบสานประเพณีไทย และทำพิธีเปิดตามลำดับขอบคุณครับ
เรียนท่านศิลปินแห่งชาติทุกท่าน ท่านสุธี ศรีเบญจโชติท่านประธานกรรมการ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย ท่านสื่อมวลชนและท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน เทศกาลสงกรานต์สืบสานประเพณีไทยในวันนี้นะครับ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยก็ถือได้ว่าเป็นหน่วยงานนะครับที่ให้ความร่วมมือและก็มีส่วนร่วม ในการสร้างสรรค์งานทางด้านศิลปะวัฒนธรรมไทย มาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ส่งเสริมให้เยาวชน และประชาชนทั่วไปนะครับได้ตระหนักถึงคุณค่าของความเป็นไทย และคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมของชาติไทยเรา การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ทราบว่าได้รับความร่วมมือร่วมใจและการสนับสนุนจากหลายส่วนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชมรมการท่องเที่ยวนครปฐมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสมุทรสงครามนะครับสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม เครือข่ายวัฒนธรรมนะครับตลอดจนหน่วยงานภาครัฐเอกชนที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย นะครับทำให้เห็นได้ว่า ทุกหน่วยงานนะครับต่างมีความตั้งใจในอันที่จะร่วมกันนะครับส่งเสริมเผยแพร่ อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีไทยและภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้สืบทอดต่อไปอย่างงดงามและทรงคุณค่า ประเพณีสงกรานต์นะครับถือได้ว่าเป็นประเพณีที่มาตั้งแต่โบราณกาลนะครับเป็นกิจกรรมที่มีคุณค่า นะครับเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างความสามัคคีทำให้ครอบครัวนะครับแล้วก็สังคมร่มเย็นเป็นสุข ในอดีตนะครับเมื่อถึงวันสงกรานต์สมาชิกในครอบครัวนะครับก็มักจะเตรียมสิ่งของต่างๆไปทำบุญ นะครับทำให้เกิดความรักความผูกพันนะครับเกิดการรวมตัวกันของญาติพี่น้องนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็ร่วมกันทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดวัดนะครับการสรงน้ำพระหรือการปฏิบัติตามประเพณีที่ดีงามหลายๆอย่าง เพื่อสืบทอดนะครับคุณค่าและความสำคัญมรดกทางวัฒนธรรมไทยให้ดำรงอยู่อย่างถูกต้องและดีงามต่อไป สำหรับ งานสงกรานต์นะครับในระยะหลังนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับเราก็มักจะมีพิธีรื่นเริงประกอบด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ เล่นน้ำนะครับสงกรานต์แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับเรามีวัตถุประสงค์ที่สำคัญอยู่สามอย่าง อย่างแรกเลยนะครับก็คงจะเป็นการที่เราพยายามที่จะสืบทอด วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะครับ ที่สืบทอดตกทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเรา นะครับมาถึงรุ่นเราแล้วก็เพื่อจะสืบทอดต่อไปยังเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นลูกหลานของเรา ส่วนที่สองนะครับผมคิดว่าส่วนที่สำคัญก็คือการที่เราจะถือโอกาสนะครับว่าครบรอบหนึ่งปีของคนไทยเราเพราะเราถือว่าวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยเรานะครับก็จะเป็นโอกาสที่เราจะได้มากราบนะครับขอขมา พ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับผู้ที่มีพระคุณนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อที่จะขอขมานะครับว่าในรอบปีที่ผ่านมาเราอาจจะกระทำตัว ที่ไม่ดีหรือไม่ถูกใจนะครับ ในบางเรื่องบางราวเราก็กราบขอขมากราบโทษนะครับเพื่อให้ท่านให้อภัยแล้วก็ยกโทษให้เรานะครับส่วนสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญก็คือเพื่อจะขอพร นะครับขอพรอันเป็นสิริและก็มงคลกับชีวิตเรานะครับทั้ง ชีวิตการงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวเราเพื่อสืบต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นการจัดงานที่ได้ตระหนักถึงคุณค่านะครับทางวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของชาติไทยเรานะครับเพื่อปลูกฝังสิ่งที่ดีงามแก่เยาวชนนะครับตลอดจนผู้สนใจ และก็เป็นการใช้ศิลปะวัฒนธรรมนะครับของไทยเราเพื่อเป็นสื่อในการสืบทอดประเพณีสงกรานต์ นะครับในโอกาสที่เป็นมงคลนี้นะครับผมขออนุญาตที่จะกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับ พระรุ่งโรจนฤทธิ์ เป็นที่เคารพสักการะของชาวจังหวัดนครปฐมนะครับโปรดจงคุ้มครองให้ทุกท่าน ปราศจากภยันตรายทั้งปวงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วนะครับผมขอเปิดงาน เทศกาลสงกรานต์สืบสานประเพณีไทยและขออวยพรให้การจัดงานดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ สำเร็จผลตามวัตถุประสงค์ของการจัดงานสมทุกประการขอบคุณมากครับ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานพิธีศรีโชติท่านผู้เกียรติท่านบนเวทีท่านนายอำเภอครับ
น่าจะได้ภาพที่สวยงามแล้วนะคะขอเรียนเชิญถ่ายได้เลยค่ะ